ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงงานกาแฟ Coffee Playground แล้วนะครับ ไปหาอะไรแดกกันซะ เราเจอแล้วคู่อริเรา ผมไม่ค่อยชอบหน้าเขาเท่าไหร่คนเนี้ย
เอ้า เฮ้ยผมเพิ่งปิดไลฟ์ไปเนี่ย
เอ้าโธ่
ขอได้ไหมขอได้ไหม
ยินดีครับยินดีครับ
ขอให้พี่เก้ เอาให้พี่เก้ทำอะไรนะ
ทำอะไรครับ ได้มาจะทำให้กินทำให้กิน
เตรียมอุปกรณ์ก่อน
robot ก็ได้ล็อกก็ได้ได้หมดเลย
เอธิโอเปียโคลัมเบียไทย
ของเขาดีจริงๆนะ ชอบอ่ะชอบ
ซู
แดกซะ
มหน้าผมดิ
แดกเข้าไปอีก
สวัสดีครับไปเลือกไปเล่นรอก่อนเลยนะ
มา
แล้วก็วันนี้มีพิเศษจาก kekejung จาก Oka Cafe นะครับ
ไม่ได้กินหรอกเพราะว่าเนี่ยไม่ได้กินแน่นอนอ่ะโอเคได้หมดเลยได้หมดเลย
บาร์เลอะเลยนะ
ได้เลยเบอร์บทอะไรครับอันนี้เบอร์บทอะไรเอ่ย โหลดไปกี่ร้อยช็อตแล้วครับวันนี้
เพิ่งมาประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะแล้วพี่เล็กก็ทิ้งไปเลย
8,318 ช็อต โอ้โห ตอนนี้เรามี Super Corp ทำให้ทำงานง่ายขึ้น
ครับพิเศษจาก kekejung อยู่ครับ
ได้ ตัวนี้เป็นกาแฟที่ดีที่สุดของร้านใช่ไหมมันคืออะไรพีชหรือลิ้นจี่ ตัวนี้ taste note
เป็นเรียกว่าเอพิโซซีรีส์
อ่ะตัวนี้ครับจะมีขายอีกไหมเนี่ยขายที่ไหนนี่
หวานหวาน มีใน Shopee
มีอ๋อมี Shopee
เปิดตัวงานนี้วันแรก
แต่ตัววันนี้ไม่มีขาย
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
โอ้เท่านี้นะครับได้อีกประมาณเสิร์ฟหนึ่งนะรีบมาจองซะ โอ้กลิ่นธรรมชาติมากกลิ่นธรรมชาติมาก
มีโชว์พิเศษจาก kekejung ครับผมใครอยากแดกซ่ามาครับผม
<laughs> รักมาก กลิ่นดีมากเลยมาดูซิ
ครับสวัสดีครับ
เราก็ตามในคลิปเลยก็ซุยกาแฟไม่ให้เกิด channeling นะจ๊ะเด็กๆการเตรียมกาแฟเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จำไว้ว่ายิ่งเราเตรียมได้เนียบมากเท่าไหร่ลูกค้าก็ยิ่งรอนานมากเท่านั้นนั่นเอง <laughs> อร่อยอร่อย แล้วเขาก็ปล่อยผมอยู่คนเดียวเลยไม่บอกเลยว่าอุปกรณ์อยู่ตรงไหนบ้างเอาแทมอยู่ฝั่งไหนนี่นะครับผม
มาแล้วมาแล้ว
โอเคเอามา การแทมก็เอาให้พอดีกับมือไม่ต้องแน่นมาก
โอ้
มันไม่ได้ฆ่าพ่อแม่เราไม่ต้องอดอัดมันหนัก <laughs> เอาแค่พอไปได้แล้วก็อย่าให้มันเบี้ยวแค่นั้นเอง
โหเนี้ยบมากเลย
มาแล้วก็หมุนแต่โอเค
นี่
ตัวนี้จะใส่กระดาษก็ได้เขาเอากระดาษไปป้ายยาให้พวกคุณหรือเปล่าแผ่นละ5 บาทไม่มีใช่ไหมโอเคงั้นเราก็ใส่ shower ของมันเข้าไปง่ายๆเลย ข้อดีของ Super Cloth คือไม่ต้อง warm ว่ะสั้นมันใส่ได้เลยอ่ะ ตัวนี้เป็นคั่วอะไรครับผมอ่อนกลางโอเคนั้นอุณหภูมิต้องสูงกว่าปกติหน่อยสักประมาณ97ก็ได้มา
อ่อนกลาง
เฟล
97เลย
โลไม่เข้าเลย <laughs> ยังทำมออยู่เลยเนี่ยโอเค
เข้าได้นะ
ได้
ต้องบอกที่ไหนเข้าได้
ก็แนะนำมาที่โอกามีของให้เล่น
<laughs>
มีของให้เล่นที่โอกาลองมาเล่นได้เฟลโลทามอเครื่องมีครบเลยตอนนี้
อย่างนี้ต่อครับ
เราอุณหภูมิก่อนเนี่ยทามอมันอย่างเงี้ยคอนเซ็ปต์ก็คืออะไร
อ๋อ
slow life ไปว่าเขาไม่ได้
slow bar ไง
เขาก็จะช้า
slow bar
เขาก็จะช้าอย่างนี้ไม่เป็นไร ระหว่างนี้เราก็เตรียมกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบดปุ๊บเสร็จน้ำร้อนปุ๊บใส่เข้าไปยัดเข้าไปได้เลย เดี๋ยวจะ ramp up ให้ดู
จัดไปครับ
ข้อเสียของ Super Cloth ก็มีอยู่ข้อดีมันก็คือมันกดง่าย
ง่ายมาก
กดง่ายข้อเสียมันคือมันไม่มี pressure gauge เพราะฉะนั้นต้องอาศัยความคุ้นชิน ดูสายน้ำดู flow rate ตก ขอตาชั่งตัวเล็กๆสำหรับใส่ตัวนี้นะครับ
นี่ครับ
เฮ้ยคุณให้สปอนเซอร์จากเจมาเหรอ
ก็โอกาสไม่เข้าอ่ะ
โอเค นี่มันเรามีแต่เรื่องขายของแล้วนะกำลังขึ้นได้แล้ว
รอแป๊บนึงนะครับ
โอ้ slow จริงๆอ่ะมาแล้วก็ได้จับคอ ไอ้บูคอฟต้องเข้าผมบ้างแล้วนะโอ้โห
2 ขีด
ให้มาโฆษณาเฟยปัดเหนียวโอเคช็อตนะครับนี่นะ ลองมาดู กาแฟ19 กรัม ratio 1:2 คูณ 2เป็นเท่าไหร่แล้ว38จัดไป เผื่อน้ำตอนมันตกแล้วครับสัก2 กรัมมันจะไหลนะมาที่ทำได้38สัก36กดขึ้นดู2 3 pre-infuse ก่อนนะครับผมเหมือนกับกาแฟปกติเลยก็ pre-infuse ด้วย โอเค ส่วนตัวนะเบอร์บด หยาบไป มันจะออกไปทางเปรี้ยวฝาดขมแต่ลองชิมดูเผื่อเครื่องมันทำมาเค้นมาดี ถ้ามันดีมันก็จบอะ36นะแล้วตัดนะโอเค
โอ้โห
22 วิครับส่วนตัวนะ under extraction แน่นอนเอาลองชิมดู
ต้องปรับต้องเล่นเบอร์
ใช่ต้องเล่นเบอร์ให้ละเอียดหน่อยอันนี้ละอัดลองมาชิมกันก่อนก็ได้เนาะเพราะว่ากาแฟถ้าเสิร์ฟ22 วิครูว่ามันแบบเปรี้ยวไปฝาดไปขมไป นั้นเดี๋ยวขอให้ละเอียดสักหน่อยครับนั้นแอบชิมไปอันนี้เก็บไว้ชิมกันอันนี้เราไม่เสิร์ฟนะเพราะว่าถ้ามัน under ไม่ควรเสิร์ฟครับ เป็นไงกาแฟ มันไม่ใช่เสิร์ฟอะไรก็ได้ ถ้าเราแดกไม่ได้อย่าให้คนอื่นแดก <laughs> นี่คือสำคัญ เอามาโอ้โหอันนี้ก็
ลมมันตี
อิสระเขาเรียกว่าฉลาดไป เอาเข้าไป ไดลูสัก80พอ ลองชิมแบบ under ก่อน อย่างน้อยก็ตื่นรู้ใส่น้ำแข็งหน่อยครับผม โอเค แจกให้ชิมฟรีแต่ว่าถ้วยคนละ20 บาท <laughs> จะได้กินอร่อยอร่อย ดีไม่ใช่กาแฟเรากาแฟเขา
หมดเสิร์ฟแล้วเนี่ย
ไม่ได้อยากให้น้องกินอร่อยๆหน่อยเมกาโน่นะเมกาโน่นะโอเค no ร้อน no เย็นนะ no ร้อน no เย็น เย็นเถอะ19 กรัมนะก็ใส่ไป ข้อจำกัดของตัวมันของ Super Crop ก็คืออย่างว่าใส่20ลำบากถ้าคุณไม่ไปเปลี่ยนบาสเกต เพราะว่า shower มันบุ๋มเข้าไปนี่ครับ นี่แหละคือข้อจำกัดมัน ครับกว่าครูจะกินตอนเช้าบางครั้งก็3ช็อตอะแบบเอาให้มันดีที่สุด make my day ครับอยากกินอะไรก็ได้ควรจะกินที่ดีที่สุด ถ้าเราทำกาแฟเป็นแล้ว ดมครับผม โอเคแก้วนี้จะปกติเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้ แก้วละเท่าไหร่เขาขายเท่าไหร่
120
120ตอนนี้เป็น240แล้วโอเค <laughs> มา มันมีมูลค่าของมันอยู่มีมูลค่าของมันอยู่
ใช่ถุงสุดท้ายแล้ววันนี้
มันมีมูลค่าของมันอยู่โอเคครูก็จะทำให้ไม่เกิด channeling เหมือนเดิมครับนะ channeling ก็คือมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็ซุยเข้าไป
มาดูใกล้ๆได้ครับ
การซุยเพื่ออะไรคะ
เพื่อไม่ให้มันเป็นก้อนจับตัวเป็นก้อนให้มันฝอยๆให้หมดเวลาเราสกัดมันจะได้แบบดูได้ทั่วถึงใช่
เท่ากัน
เคาะแล้วก็ leveler โอ้โหของเล่นเยอะแยะไปหมดเนี่ย กดยาก มันไม่ใช่อุปกรณ์เราแต่เราก็เอาเท่าที่ทำได้แล้วกันนะ
อันนี้ก็คือทำให้หน้าเรียบใช่ไหมคะ
ทำให้หน้าเรียบครับ
แต่หน้าไม่เรียบเลยครับ
แต่หน้าไม่เรียบเลย
แต่หน้าไม่เรียบเลยครับ
ช่วยได้นิดนึงครับ วิธีครับก่อน tamp ครับโอเค
มีปัญหา
อุปกรณ์ไม่มีก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
มีปัญหาเลย
ไม่มี ทำเป็นอะไรก็ได้โอเคแถมนะครับผม
คือเอา
เอาแค่เราไปแบบว่ารู้สึกว่าเหยียบดินแล้วมันไปสุดแล้วอะเราไปต่อไม่ได้ไม่ต้องไปเค้นมันแบบเต็มตัว หรือว่าไม่ต้องแบบอุ้ยโหเบาๆเราดูที่ปรับเบอร์บดเอาเพราะฉะนั้นน้ำหนัก tamp ควรจะเท่ากันตลอดเราถ้าเราใช้อะไรเป็นอะไรก็ได้ อย่าไปติดกับ
คนอื่น
ใช่อย่าไปติดกับอุปกรณ์ให้มาก แต่สิ่งเดียวที่ทำไม่ได้ก็คือเครื่องบดครับต้องซื้อให้ดีที่สุดเสียตังค์อย่างเดียวเพื่อให้รสชาติที่ดีที่สุด มา โอเค น้ำได้ตกลงไปในกาแฟแล้วก็รีบทำซะ นะครับ Super Crop ปรากฏง่าย
ได้แล้วได้แล้ว
มา เอานะเราจะพยายามให้เลนเวลามันอยู่ใน30ไม่เกิน40นะครับเป็นบรรทัดฐานกลางๆไว้ก่อนนะ Perfect shot ไม่มีจริงหรอกมันอยู่ที่เราถ้าเราอร่อยกับมันมันก็จบแล้วแหละแต่มันก็ต้องมีอะไรกลางๆเพื่อให้เรายึดเหนี่ยวไปว่าเราทำถูกต้องแล้วนะ
ขอท่าประจำหน่อย เสียงขอเสียงด้วย
เอ๊ะอย่างคำกาแฟหรืออะไรวะเนี่ยโอ้ยอ๋อพอได้ พอได้พอได้พอได้ ก็ทิ้งไว้ประมาณ10 วิ pre นานไปก็รสเปรี้ยวมากเกินไปก็ขมเหมือนกันช่วงการตัด pre หรือ ramp up เป็นช่วงที่ตัดรสชาติได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาเรียนซะเรามีสอน
นี่ถ้าดูวันนี้ก็ไม่ต้องเรียนแล้ว
เฮ้ยมาเรียนกันสักหน่อยแท้ให้ครูบ้าง
จริงๆถ้าไปเรียนนะก็จะได้แบบไอเดีย
โอเค
ใหม่ๆ
ถามว่า under ไหมก็ยังพอได้จริงๆได้แน่นกว่านี้แต่พอแล้วล่ะกาแฟมันหมดแล้วตัวนี้ก็จะออกแบบสไตล์แบบ fruity สดชื่นเรียกอย่างนี้ได้กว่า
ตี้วัตี้อ่ะชงชิม
ตัวนี้เวลาจบที่30ก็ยังรับได้ดีกว่าแบบโอ้โห22อย่างเงี้ย โอเค ผม dilute น้ำแค่100นะครับ ก็มีความ fruity เพราะว่าเวลามันจบเร็ว30ก็ตบมือหน่อยซะ โอ้โห240ครับผมยัง <laughs> เอาแก้วต่อไปใครมากว่าจะได้กินเนาะ
ลองชิมฝีมือเก้หน่อย แล้วบอกด้วยลองบอกด้วย
ผมชอบเป็นอย่างไง
มันล็อกเข้าขาด้วยกัน
เป็นไงบ้าง มันดีกว่าเมื่อกี้
อยู่ที่เวลาอยู่ที่เวลา
ดีกว่า
ดีอ่ะ พี่ต้องรีบออกแล้วนะมันหมดแล้วอ่ะถุงสุดท้ายแล้วอ่ะ
โอ้
ช็อตสุดท้ายใครจะซื้อเร็วผมจัดการให้
นะคะ
เดี๋ยวพี่มี
ตามคิว
เดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหมสดชื่นนะ ถ้าเวลามากกว่านี้มันก็ไปทางหวานเปรี้ยวก็น้อยกว่าลงกว่านี้อั้นยังแก้ง่ายกว่าพวด เพราะอย่างน้อยถ้าสมมติมันอั้นเราตัดช็อตให้เร็วกว่าปกติได้มันก็ยังหวานดีกว่ามันพวดอ่ะ มันจะกลายเป็นไม่มี body แล้วฝาดขม เรียนไปพร้อมๆกัน มันคือเรื่องจริงวิทยาศาสตร์ครับ
อันนี้นอสามชาติของพี่นะพี่ นอสามชาตินะ
โอเคแล้วเราก็เกลี่ยกาแฟ ไม่ให้เกิด channeling เป็นเรื่องสำคัญมากนะเอาจริงแล้วทั้งหมดที่ทำเนี่ย
ได้ครับกลิ่น
เราต้องแดกได้ก่อนที่เราจะเสิร์ฟลูกค้า
เสิร์ฟพิเศษมาก พิเศษจากโอกะ
มาเรียนกันนะครับว่าเปิดรอบอีกทีนี้ก็27 มีนานะครับผม
7 มีนา
27 มีนานี้สอนได้อีก2คนรับรอบละ6คนเท่านั้น ได้แล้ว
เฮ้ยปรับให้ผมแล้วเหรอ
ได้แล้วพอได้
สุดยอด
แล้วก็แถมครับผม
แรงดันด้วยแรงกดเท่าไหร่นะ
เอาแค่ไปต่อไม่ได้ก็พอไม่ต้องหนักมากอย่าเบอร์บทมันเปลี่ยน โอเคประมาณนี้ มา
ต่อครับอาจารย์
ตัวนี้เป็นขั้วอะไรครับกลางเข้มเอาอุณหภูมิต่ำๆพอ93พอ
ขั้วกลางเข้ม 3 ทีจะเริ่มตึงใช่ไหม
อ๋อใช่ครับขอให้แม่เสร็จแล้วเราก็หยุดนะครับ
โอ้โห
เบอร์นี้ได้นะเบอร์นี้ได้นะได้นะ
โอ้โหช็อตสวย
ก็ทิ้งไว้ประมาณ10แบบมันอยู่ที่ประมาณ balance กลางๆครับจริงๆจะเล่น15หรือ20ก็ได้มันอยู่ที่คั่วกาแฟที่เราจะเล่นโปรไฟล์เนาะ ซึ่งตอนนี้อยากให้หวานๆชอบหวานๆใช่ไหมฮะใครเอาแก้วนี้
นู่นพี่ด้านหลังเอาไปไหนแล้ว
โอเค ก่อนจะหวานจะไหม้แล้ว
ไปเลยไปเลย
ได้เบอร์บดได้เลยครับอันนี้ สวย
สวยงาม
ไม่ต้องอย่างนี้แต่ต้านมือหน่อยอ่ะ จบเท่าไหร่30เท่าไหร่เนาะ โอเค เอาไปเนี่ยได้พอดีเป๊ะเลย35ก็ balance กลางๆกำลังดีอยากหวานกว่านี้เปรี้ยวน้อยกว่านี้ก็40ตกที่40ก็เบอร์บดก็แก้ไปเรื่อยๆได้แต่เนี้ยโอเคครับ balance กลาง crema body 5ทุกส่วน Italian style double shot แดกซะ
เดี๋ยวต้องบอกด้วย
แดกซะแดกเข้าไป โวยวายโทษครับเผื่อบางคนอยากกินน้ำหางเสียดายเอาน้ำหางผสมน้ำผลไม้ได้ คาเฟอีนเยอะ ได้แล้ว
นัวสามชาติ พิเศษบาย
เก๋ๆ
จัง
แดกซะแซ่
แจก
แดกซะ
แม็กสวัสดี แม็กไม่มาหรอก
อ่ะมาดูกันว่า flow rate จะดีขึ้นขนาดไหนหวานหวานแน่นอน กลางอ่อนครับ ต้อง93ทุกเมล็ดมันไม่ได้อยู่แล้วมันเหมือนกับเราถ่ายรูปอะได้ฟิล์มมาแต่ละขั้วมันก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละ ISO นะเกือบ10คลิกอะดูซิเป็นยังไงอั้นไปก็ไม่ดีกลายเป็นอะไร ผมไม่ เร็วไปก็ไปกินอะฝาดโหงเปรี้ยว เพราะฉะนั้นเวลาเลยเป็นตัวกำหนดช็อตให้มันมีมาตรฐานกลางๆก่อนครูไม่ได้บอกว่า35มันคืออร่อยที่สุดนะแค่เราหาเบอร์บดได้สมดุลก่อนนะครับ ลองดู96นะ ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เบอร์บดได้เพียงเพียงเพียง
ใช่ค่ะพี่
มาช็อตพร้อม ทำกาแฟเป็นเรื่องที่ง่ายเหรอไม่หรอกครับมันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกถ้าคุณเข้าใจมันอ่ะมันอย่างง่ายแล้วมันสนุก แต่ถ้ายังไม่เข้าใจอ่ะมั่วเองอ่ะจะยากมาก
แต่ถ้าอยากเข้าไปต้องไปที่ไหนนะ
ไปเรียนได้ที่โอกาคาเฟ่จุฬาซอย5ฮะโรงเรียนซะวันนี้มีเดือนนี้มี27มีนาคม
ต้องไป
ได้อีก2ที่เท่านั้นนะเอามาดูซิได้โอ้ยได้แล้วคนกักเลยเห็นไหม สีเข้มปัดเลยเอาสักประมาณ5กรัมนะได้ประมาณสัก10วิอยากชอบเปรี้ยวมากหรือว่าชอบหวาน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 นะก็พีนานหน่อยพี1ชั่วโมงเลย
อุ้ยเกิน
20พอ20พอ
อันนั้นสว่างติดไหมนิดนึง
มันก็คือทำให้มันลดเปรี้ยวน่าแหละแต่มากเกินไปก็ไม่ดี
โอ้สวยงามค่ะ
โอเค32ขึ้นมาจากเมื่อกี้นี้2วินะฮะลองดู
พี่เล็กคือไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนนี้อ่ะ
โอเค
ใช่
ได้หลุดน้ำ100พอ
ใช้งานชนะ แบบกาแฟ collab ก็ได้
แค่นี้พอมาแล้วแดกเอง
ที่สามแล้วใช่ค่ะแก้วที่สามแล้วตอนนี้ ถ้าสดเด็ดๆนะคะ
แดกซะ ขอบคุณครับ เราไปป่วนของอเล็กแล้วเราไปป่วนเลกาซี่ลูกศิษย์โอกาสกันดีกว่า เลกาซี่เลกาซี่ มาเขามาไกลนะบอกก่อนเลยเข้าไปสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่า นายโตส โอ้ย สวัสดีครับอาจารย์โอ้โห